คนบันทึกบุญเป็นน่ะคือคนสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ท่านบันทึกบุญ อาทิตย์หนึ่งเอา สายใยของบุญเนี่ย มีอาทิตย์หนึ่ง ไม่ไปไหนเลยนะกินนอนสวดมนต์เนี่ย คิดถึงโลกหรือไปทางโลกสัมผัสโลกก็กลับมาสวดกลับมาแผ่กลับมาพิจารณากลับมาสวดกลับมาแผ่กลับมาพิจารณาอยู่อย่างนี้นะ ก็เขาไม่ให้ทำอะไรนะ เนี่ยเขาก็กินนอนสวดมนต์บางคนมานั่งสวดนะเขาไม่คุยกับใครถึงเวลาเขาก็สวด ถึงเวลาเขาก็กินแล้วเขาก็ไปนั่งสวด ถ้าว่าเขาบันทึกอย่างนี้ได้สัก เดือนหรืออาทิตย์เนี่ยสายใยแห่งกรรมที่เขาบันทึกเนี่ย เอามาเป็นประโยชน์ได้ แน่นอนละ 1,000,000% กรรมที่เขาบันทึกเนี่ย ทุกครั้งที่เขาสวดมันก็บันทึกใช่ไหมล่ะ เขาไม่ไปไหนเลยไง พอไปทางโลกก็กลับมา อารมณ์ไม่ดีทางตาหูจมูกลิ้นกายจากพวกจากมนุษย์จากวิญญาณจากเดินทางไปไหนเนี่ยเขาก็รีบกลับมาสวดมนต์ เขาจะไม่อยู่นอน เขาจะไม่อยู่นานทางโลกเนี่ย นี่มันก็บันทึก ลองคิดดูนะพิจารณาดูดีๆดิ เหมือนเราเรียนอะไรสักอย่างในโลกเนี่ยตั้งใจเรียนจริงๆจ้ะ มันก็ชำนาญนะ พอเริ่มชำนาญพอเริ่มมาทำตัวเองเนี่ยมันก็ต้องพิจารณาสิ่งที่เราเรียนมาปรับให้มัน ให้คนเขาติดอะ ใช่ไหม รวยไหม รวย ถ้าเรียนมาแล้วไม่ปรับไม่อะไรเลย ยังไงก็ไม่รวย ขายก็ไม่ออก เพราะเขาซื้อแล้วมัน กินแล้วมัน <laughs> เหมือนเดิมไงเข้าใจไหม <laughs> สวดมนต์เหมือนกัน บันทึกทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง บันทึกอะไรอ่ะบันทึกจักรพรรดิใช่ไหม บันทึก พรหมวิหาร พรหมวิหาร เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยคือแผ่นั่นแหละ แค่บันทึกหลวงปู่หลวงปู่ท่านมาพร้อมกับจักรพรรดิ ทีนี้จิตเราเนี่ย มันก็สว่าง นี่คือเรานำ คำว่าผู้นำก็คือนำกำลังในโลกเนี่ย มาที่จิตเรามันก็ไปที่ธาตุ ถามว่าโลกกรรมไม่ดีในอดีตเนี่ย มันจะเข้าได้ไหม ไม่ได้ เพราะพลังงานมันเยอะ ลองคิดดูดิพระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาถึงองค์ข้างหน้านะ องค์ไหนที่ท่านนิพพานแล้วเอาอะไรไปได้ไม่ ทิ้งไว้ในโลกนะ มันไปแต่ความรู้สึก ท่านให้พิสูจน์ตัวเราเองด้วย ที่เรามาฝึกเนี่ยเพื่ออะไรอ่ะเพื่อเตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เองตายแล้วเองไปไหนท่านบอกเองจะไปไหนอ่ะ มีสองทางให้เลือกท่านบอก เองไม่เกิดกับเองเกิด เองไม่เกิดก็จบไป ว่ามีเองกำลังจิตพอจะตัดภพชาติได้ก็จบไปแล้ว ถ้าเองจะเกิดอ่ะเองจะเกิดเป็นอะไรอ่ะ อยากเป็นอะไรอ่ะ เพราะโลกเนี้ย มันเป็นของมนุษย์สัตว์วิญญาณทุกคนไม่ใช่ของใครใช่ไหมเองจะเป็นพุทธเจ้าก็ได้ เองจะเป็นปัจเจกภูมิก็ได้ เองจะเป็น ผู้ติดตามโพธิสัตว์องค์ไหนก็ได้ ใช่ไหมล่ะเพราะเองก็เกิดเกิดตายตายอยู่แล้ว เป็นธรรมชาติอยู่แล้วไม่มีใครเกิดแล้วไม่ตาย ก็เอง ฝึกไปด้วย เรียนไปด้วยเรียนพุทธศาสนาไปด้วยท่านสอนอะไรอ่ะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนะ ใช่ไหมล่ะเองไม่รู้อะไรเป็นไปไม่ได้ แก่ ไม่ใช่แก่กะโหลกกะลาแก่แล้วไม่มีใครดูแลไม่ใช่นะ คนที่ดูแลเราคือภูมิ กับมนุษย์ ที่มีประโยชน์ ในรูปนามของเราเนี่ย มีประโยชน์ เวลาภูมิมันมีทุกข์ มันน้อมมาที่ใดที่เรา เพราะเรานำพลังงานมาที่จิตเรามันก็ไปที่ธาตุจิตเราก็สว่างตลอดเพราะมันชิน มนุษย์ที่มองเห็นเนี่ยเขามีทุกข์เนี่ยมันก็เปลี่ยนคลื่น มันเปลี่ยนทางตาหูจมูกลิ้นกาย เองเห็นคนมีทุกข์นะ ถ้าเองไม่เปลี่ยนเองก็มีความรู้สึกทุกข์นั่นแหละ แต่ทุกข์ของเองมันสั้นแค่เองอ่ะโอ้มันทุกข์หนอนี่ก็ทุกข์แล้วล่ะใช่ไหมล่ะ ถ้าเองแพ้ล่ะ เห็นปั๊บเองแพ้ล่ะ เปลี่ยนแล้วไม่มีอารมณ์ไม่ดีเข้าแล้ว มีเมตตาไปแล้ว เมตตาไม่พอพลังงานที่เอง บันทึกตลอดเนี่ยมันไปพร้อมกับ ตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียง มันบันทึกได้ตลอดชีวิตลองคิดดูได้ว่า หน้าตาความรู้สึก การกระทำคำพูด เปลี่ยนไหมเปลี่ยนนะ เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ เปลี่ยนตั้งแต่เริ่มฝึกแล้วนะฮะ ถ้าหลวงปู่อธิบายเองเปลี่ยนจะเริ่มฝึกแล้วเริ่มฝึกเริ่มเปลี่ยนแล้ว เพราะอารมณ์เองเริ่มเปลี่ยนแล้ว จากบวกมั่งลบมั่ง หงุดหงิดมั่งโน่นนี่มั่งเองกลับมาอยู่กับคลื่นของอารมณ์บุญ อารมณ์บุญไง มันอยู่ในโลกเนี่ย มันเลยเกิดความเคยชิน ทุกคนไม่รู้ไหมเป็นไปไม่ได้ ว่าตัวเองฝึกแล้วเนี่ย คลื่นอะไรที่มันยังอยู่ คลื่นอะไรที่มัน ไม่อยู่แล้วเนี่ยรู้ฮะ ไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอกฮะ ไม่รู้แสดงว่าไม่ฝึกแสดงว่าหลอก ตัวเองนะบางคนหลอกคนอื่นด้วย บอกฉันไปฝึกมาในป่าพ้นนะฉันรู้นู่นเนี่ยจริงๆพอโดนปั๊บอารมณ์ยังขุ่นอยู่เลย พอโดนด่ายัง ไปเลยนะไม่ใช่ฮะ หลอกตัวเองไม่พอนะ ยังหลอกคนอื่นเลย <laughs> ได้อะไร ไม่ได้อะไร เพราะในศาสตร์ของคนนี้คือผู้นำถ้าคน นำตัวเองได้เนี่ย มันก็สามารถจะนำวิญญาณนำมนุษย์นำสัตว์ในอนาคตได้เลย สามารถจะ นำพลังงานผ่านรูปนามของเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะ เวลานอนก็ อธิษฐาน สร้างกรรม ผ่าน กำลังบุญได้อีกอะ จากนี้เป็นต้นไป ฝันร้ายไม่มีแล้ว เพราะจิตอยู่กับคลื่นของไตรสรณคม คลื่นของจักรพรรดิ คลื่นของพรหมวิหาร คลื่นของบุญตัวเอง ซึ่งมันมีอยู่แล้วเนี่ย บางคนทำบุญเยอะนะฮะ แต่ถ้าอารมณ์เสียเมื่อไหร่เนี่ยถามว่าบุญเข้าไหมไม่เข้า มันก็มาบันทึกอารมณ์ที่เสียเข้าไปนะ ระยะเวลาของกรรมหรือบุญกับบาปเนี่ย เราจะประเมินได้ชาติปัจจุบันนี่แหละ เพราะปัจจุบันมันรู้จักอดีต คนที่ป่วย คนที่เป็นปัญหาในชีวิต แสดงว่า มาจากอดีต ระยะเวลา ที่ตัวเองทำกรรม ในอดีต ส่งผลปัจจุบันคือระยะเวลาเหมือนกัน เราจะเห็นมองมนุษย์ทั่วไปในโลกเนี่ย เวลาเขาทำกรรมดีหรือไม่ดีหรือเขาติด รูปรสกลิ่นเสียงอะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถจะดูได้เลยว่า เวลาเขาตายอนาคตเขาไปไหนรู้ได้เลยฮะ เพราะมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลายเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลย ไม่มนุษย์ก็ข้างบน ไม่ข้างบนก็ข้างล่าง ไม่ข้างล่างก็สัตว์เดรัจฉานนี่ที่เวียนว่ายตายเกิด ปัญหาว่า เราเชื่อไหมล่ะ คนในนี้ทั้งหมดเชื่อไหมเอา ถ้าเชื่อจริงๆเนี่ยไม่มีใครไม่สวดไม่มีใครไม่ทำ เพราะเชื่อว่าต้องตายแน่ ตายแล้วไปไหนนะ ความตายนะ ลำบากกว่าการเกิดนะ ตายมันต้อง ออกจากร่างฮะ <coughs> มันออกเพราะ ควบคุมร่างไม่ได้ควบคุมธาตุไม่ได้ เพราะธาตุโดนของแข็งของมีคมโดนของมีพิษโดนแก่ชรา เราควบคุมไม่ได้เราจะเป็นต้องออกนะ ที่เราออกเนี่ยอยากออกไหม ถามเถอะ ไม่มีใครอยากตายหรอก จริงไหมล่ะ ปวดหัวปวดท้องอ่ะสองคืนให้เลือก ออกจากร่างกับไปกินยา ไปหาหมอ ให้พิษเนี่ยมันหายไป คือ ลำบากนะออกลำบาก แต่การเข้าเนี่ยนะถ้าเราฝึกเนี่ยนะ เราสามารถจะกำหนด จากมนุษย์เนี่ยไปมนุษย์ได้ จากมนุษย์เนี่ยไปพรหมไปเทวดา หรือไม่เกิด มันง่ายกว่าการออก ก็เรียกว่าปฏิสนธิคือการเกิด เกิดก็เกิดจากมนุษย์บางคนมนุษย์ไปมนุษย์ บางวิญญาณก็จากวิญญาณไปมนุษย์ จะเป็นข้างล่างข้างบนจะเป็นมนุษย์มันเวียนว่ายตายเกิด ทุกลมหายใจเข้าออก ถ้าอยากเป็นผู้นำ <coughs> อยากเป็นใหญ่นะ ในปัจจุบันไปอนาคตเนี่ยคือศาสตร์โพธิสัตว์คือหลวงพ่อเนี่ย ท่านให้อธิษฐานตามโพธิสัตว์ทุกองค์ อย่าไปอธิษฐานตามท่านองค์เดียว เพราะในอนาคตท่านรวมบารมีไม่เกิดเนี่ย ท่านก็ทิ้งเราแล้ว แต่ถ้าเราตามโพธิสัตว์ทุกองค์เนี่ย เราเป็นใหญ่ตามท่านแน่นอน ไม่มีใครไปคนเดียวได้ มนุษย์สัตว์วิญญาณ มันต้องช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดเข้าใจไหม ไม่มีใครเกิดคนเดียว เพราะฉะนั้น ดีที่สุดในชาติปัจจุบันนะเองอย่าไปว่าใคร เรื่องใหญ่เลยนะ ท่านบอกเองไปว่าเขาเนี่ย เองก็ผูกความไม่ดีกับเขาไว้แล้วนะ ถามว่าเองจะเจอเขาไหมเจอฮะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะ ทิ้งความไม่ดีไว้ เองเกิดมาเองก็ต้องปะทะกันอีกแล้ว ท่านจึงแนะนำว่า ไม่จำเป็นเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเองห้ามว่าใคร แค่ว่าเนี่ยนะท่านบอก <laughs> ไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปอะไรหรอก แสดงว่าเองรักตัวเองแล้ว แสดงว่าเองเป็นผู้นำได้ละ เองรักตัวเอง เองห่างจากความรู้สึกไม่ดี ใช่ไหมล่ะ ถ้าเองห่างไม่ได้เองก็ทำร้ายตัวเอง ถ้าเองโกรธนะ หงุดหงิดล่ะ เองก็ทำร้ายตัวเองละ <coughs> ทำต่อเองจึงยังพอนะทำร้ายสิ่งแวดล้อมด้วย คนที่อยู่ใกล้ๆเองนะ อย่างเองเป็นหัวหน้าเขาเนี่ย ถ้าเองลักษณะงั้นนะ คนใกล้ๆเองนะ มันก็เป๋ไปหมดแล้วสมอง <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเองรักตัวเองอ่ะเองอยากเป็นใหญ่เนี่ยเป็นผู้นำเนี่ยเองต้อง นำตัวเองฮะ ให้รู้จักว่านำตัวเองนำคลื่นที่ดีมาเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเอง มันก็เป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณเองไปไหนมาไหนเองก็เป็นผู้เป็นประโยชน์ ถามว่าชีวิตเองจะเป็นยังไง ชีวิตเราจะเป็นยังไง จะเดือดร้อนไหม ไม่ ไม่ เดือดร้อนง่ายโคตรง่ายเลยฮะพูดถึง มันยากตรงที่เราเนี่ย พื้นฐานนี่แหละ ใหม่ๆนี่แหละ เราจะทนได้ไหมอ่ะ ไอ้กินนอนกับสวดมนต์เนี่ยทนได้ไหม ท่านไม่ให้เรียนศาสตร์อื่นด้วย ท่านให้อยู่กับ ไตรสรณาคม เพราะไตรสรณาคมเนี่ย ก็คือบทสวดทุกบทนั่นแหละออกมาจากไตรสรณาคม บทที่ท่านสวดเนี่ยคือมาก พลังงานมากที่สุดแล้วล่ะ อย่างจักรพรรดิเนี่ยมีตั้งแต่อดีตปัจจุบันไปอนาคตลองคิดดูว่ามากขนาดไหน มันไม่ใช่ของใครนะมันเป็นสมบัติกลางๆซึ่งเราจะเอามาเป็นประโยชน์ได้เลย หลวงตาเคยฝึกพิสูจน์เรื่องพวกนี้นะทิพยอำนาจนะ เนี่ยเรื่องจักรพรรดิเนี่ย ตอนนั้นหลวงตายังไม่ได้ออกจากธรรม ก็เลยพิสูจน์บทเนี้ย จ่อเลยนะฮะ รู้หรือเปล่าเวลาเราคิดเนี่ยเห็นรถจอดเนี่ยเราคิดปั๊บเนี่ย เขาจะเห็นเรา อยู่ข้างๆรถนั่นนะ เขาจะเห็นเราเลยนะพูดได้ด้วยนะ เอาหลวงตา ไม่เข้าไปข้างในเลยเอาจะคุยกันนั่นน่ะ พอเขาเดินเข้ามาเอามาเจอหลวงตานั่งอยู่นี่อีกอ่ะ เขาก็จะถามว่าเอ๊ะ เมื่อกี้ผมเห็นหลวงตาอยู่ตรงนั้นน่ะทำไมมาเร็ว เราก็บอกว่า ทางพิเศษ สมัยก่อนหลวงตานั่งอยู่บนถ้ำในข้างบนถ้ำนะ เวลารถมาหลวงตาก็ นึกลงมาคือตอนนั้นจออยู่กับจักรพรรดิ จออยู่อะไรอะไม่ไปไหน ท่านเรียกว่าทิพยอำนาจ คนมานิมนต์หลวงตาหลวงตาก็ไปนะ เนี่ยทางเหนือเนี่ยบางวัดเนี่ยเขาไม่รู้หรอกตัวปลอม เขาไม่รู้ แต่หลวงตาหยุดฝึก มาสร้างพระ มันก็เลยไม่ได้ฝึกก็เลยไม่ได้ต่อ ก็เลยไม่มีตอนนี้ไม่มีนะจ๊ะ นึกว่าจะมีนะไม่มีนะ <laughs> มันต้องส่งอารมณ์ ทีนี้ มาย้อน ตอนที่ฝึก ถ้าสวดแล้ว นิ่ง หลวงตาก็ไม่นิ่ง เพราะเหตุไรเพราะตอนที่หลวงตาถามหลวงปู่ถามหลวงพ่อ ตอนจะบวชมาอยากมีฤทธิ์ แต่ว่าเองฝึกไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก มันก็มีประโยชน์เฉพาะตัวเองนั่นแหละ เองช่วยคนอื่นก็ได้ไหมเองมีฤทธิ์นะ มันไม่ได้ท่านบอก แม้แต่เองสงบนะมันยังไม่ได้นะท่าน มันได้ตัวเองนะท่านบอก แต่บารมีที่ผ่านเองอะ มันไม่ผ่านละ เพราะเองนิ่งละ ไม่มีแล้วพุทโธธัมโมสังโฆ ไม่มี เองมีฤทธิ์แล้วท่านบอกในอนาคตเองมาควบคุมจิตได้เองมีฤทธิ์แล้ว เองเป็นโพธิสัตว์ไม่ได้แล้ว เพราะเองไม่มีพวกละ เองสุขคนเดียวแล้ว ท่านให้สวดและเพลิน สวดและเพลินนะ แล้วให้แผ่ คำว่าสวดเพลินเนี่ยก็คือสวดไม่เบื่อ เวลาสวดไม่เบื่อเนี่ยมันจะเพลิน เองจี้ไปเลยแผ่ไปตามคนป่วยแผ่ไปตามคนมีปัญหา พวกเรานี่แหละใครก็ได้ แล้วเองก็ดูผลงานเอง เพราะเองนิ่งมันไม่ไปนิ่งมันไม่ไป มันนิ่งนะ ถ้ามันเพลินเนี่ยมันไป พอเรานึกไปไหนเนี่ยคลื่นมาที่เราก็ไปตามจุดหมายนั่นนะ ลองคิดดูมีประโยชน์ขนาดไหน มีนะ มีมากด้วย แล้วเพื่อนก็จะเพิ่มขึ้นมากแล้วพวกคนที่มีทุกข์เนี่ย วิญญาณที่ ออกจากร่างเป็นทุกข์เนี่ยนะมันเปลี่ยนนะเปลี่ยนได้ มันเปลี่ยนคลื่นได้ ไม่ใช่เปลี่ยนได้เพราะบารมีเรานะเปลี่ยนได้เพราะคลื่น พลังงานที่นำมาที่เรา นำมาที่เราแล้วก็ไปตามวิญญาณ ตามมนุษย์ เปลี่ยนคลื่นของมนุษย์ เปลี่ยนคลื่นของวิญญาณ ลองคิดดูดิ แล้วท่านก็จะดังมากเลยฮะ ไปไหนเนี่ย โคตรดังอะดังกว่าดาราอีกฮะ ดังในโลกวิญญาณนะจ๊ะ มนุษย์อาจจะไม่รู้จักท่านหรอก แต่วิญญาณนะรู้ <laughs> ท่านเท่ไหมเอา ท่านเท่นะท่านเดินไปไหนท่านยืดเลยนะ <laughs> ท่านสามารถจะ สั่งได้ด้วยนะ สั่งได้ด้วยนะอ้าว ลงเบาๆนะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ย เครื่องบินลงมันจะเบา ไปนะสะเทือนอะไรประมาณนี้เวลาขึ้นก็ให้ นะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ย นี่คือ สั่งท่านได้ ในบางเรื่อง ถ้าจะสั่งว่างวดหน้าเนี่ยอย่าพลาดนะ ยากนะฮะ เพราะมันเป็นโชคของคนส่วนรวม ต้องใช้การอธิษฐานเอา ไอ้ตัวเลขเนี่ยต้องใช้การอธิษฐานเอานะจ๊ะ ไม่ใช่ได้ทุกอย่างนะ ไม่ใช่มีเพื่อนเป็นวิญญาณเยอะเนี่ย คุณจะรู้ทุกเรื่องอ่ะไม่ใช่นะ เขาช่วยคุณได้ ตามกำลังที่เขามีเหมือนมนุษย์นี่แหละ เพราะวิญญาณไปจากมนุษย์เข้าใจไหมนะ ในโลกวิญญาณมันไม่ในโลกมนุษย์ ในโลกวิญญาณเนี่ย ขอใครไม่ได้ ขอวิญญาณด้วยกันเนี่ยไม่ได้ แต่ถ้าขอมนุษย์เนี่ยได้ เพราะวิญญาณคือผีคือวิญญาณคือนามธรรมคือความรู้สึกที่มาออกจากร่างแล้ว มันเป็นความรู้สึกเดียวไง มันไม่สุขก็ทุกข์ แต่มนุษย์เนี่ย มันมีหลากหลายอารมณ์ ผัวด่ากูหงุดหงิดแล้วอารมณ์เสียไปแล้ว ใช่ไหมพอผัวพูดดีก็อารมณ์ดีแล้ว คือเปลี่ยนอารมณ์ได้ตลอด <laughs> ถ้าคุณสวดมนต์เนี่ยผัวด่าคุณก็เฉยๆแล้ว เพราะจิตคุณอยู่กับพุทธมนต์ ไม่มีอาการนะ สงสารมันด้วยไปให้มันรู้เนี่ยคนไอ้ผัวกูเนี่ยมันโคตร ฉลาดน้อย เพราะถ้ามันคิดอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยมันจะเกิดความเคยชิน ถ้ามันทิ้งเราไปหรือออกจากเราเดี๋ยวมันไปด่าคนอื่นต่อ มันชินหลายภพชาติ <laughs> ลองคิดดูเนี่ยเอ็นดูมันแล้วนะ ประมาณนั้นแหละเพราะถ้าเราจดจ่ออยู่กับคลื่นเนี่ย คลื่นอื่นมันแทรกไม่ได้ แม้แต่กรรมไม่ดีจะบอกที่เองสะสมบันทึกไว้ในอดีตเนี่ย กรรมไม่ดีมากเนี่ย มันก็เหลือน้อยท่านบอก กรรมหนักก็คือเบา กรรมเบาก็คือหาย หลวงตานี่กรรมหนักนะปาณาติบาตหนักมากเลยครับ สมัยเด็กๆเนี่ย อุบัติเหตุประจำเลยไม่มีใครรู้เพราะเป็นอุบัติเหตุทุกครั้งเนี่ยมักจะอยู่คนเดียวทุกครั้ง มักจะนอนสลบอยู่ตรงนั้นนะเป็นชั่วโมงทุกครั้งนะ แต่ก็ไม่ตายนะ แปลกไหม ไม่ตาย <laughs> ก่อนจะบวชก็สลบไปอ่ะ เป็นหลายชั่วโมงอ่ะ แต่ก็ไม่ตายอีกอ่ะ แล้วก็ได้บวชอยู่ ทีนี้หลวงปู่ท่านแก้ไขเรื่องพวกนี้ให้หลวงตาตั้งแต่เจอกันครั้งแรก ท่านให้นึกถึงท่านให้แผ่ คือไอ้เจ้ากรรมนายเวรเราเนี่ย ถ้ามันมีอ่ะมันก็เหมือนเรา มันก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเรา แล้วมันอยู่ไหน เราไม่รู้ ใช่ไหม แต่ถ้ามันมีเราไปเจอมันล่ะ ตอนนี้มันกำลังอยู่ในภูมิที่ลำบาก อย่างพวกสัมภเวสีเปรตอสุรกายพวกเนี้ย มันเล่นเราไหมเล่นนะ มันกระทืบเองแน่นอนเลย ถ้าเองไม่มี ไตรสรณคมหรือไม่มีจักรพรรดิหรือไม่มีคาคุ้มครอง ถ้ามีมันเล่นแน่นอน ถ้ามันอยู่สวรรค์หรือพรหมเนี่ย เวลาแผ่ เวลาโหสิกรรมเนี่ย มันสาธุ มันไม่เอากรรมด้วย เพราะมันอยู่ในคลื่นของบุญ มันรู้ พวกที่ไม่รู้ก็คือสัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกาย หรือสัมภเวสี หรือข้างล่าง หรือมนุษย์ มนุษย์จะเจอกันหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าเองเจอใครเองหงุดหงิดนะเองไม่ชอบหน้ามันนะ นั่นคือเจ้ากรรมนายเวรเองแล้วนะ เองจะไปใกล้มัน ถ้าเองใกล้มันหลายๆปีกันนะ ความรู้สึกเดิมมันจะเริ่ม <laughs> ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะมันมาจากอดีต เหมือนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันใช่ไหม พอท่านเห็นปั๊บเนี่ย เกิดแก่เจ็บตายนักบวช คิดเลย กลับไปคิด พอคิดปั๊บอดีตขึ้นเลย ค่อยๆคิดไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้ เราสร้างบารมีมาเพื่อต้องการอะไร จะต้องบวช นี่คือปัจจุบัน มาจากอดีต ไอ้ที่ กรรมปัจจุบันที่เราทำทุกวันเนี่ย กรรมเนี่ยคืออนาคต บางคนชีวิตลำบากแล้วก็ทำบุญทุกวัน ทำไมชีวิตมันถึงไม่ดี ไอ้นั่นมันอดีตมันยังไม่หมด บางคนโคตรรวยเลย แต่ว่าทำไม่ดีไม่ดี ความดีก็ยังส่งผลอยู่ ถ้าเขาหยุดล่ะ มาสวดมนต์ล่ะ หยุดโลกล่ะ ไม่ไปทางโลกมาสวดมนต์ เขาจะย้อนดูได้ไหม ได้ทุกคนนะ ไม่มีใครไม่ได้หรอก ไม่ได้คือไม่หยุดนะ ไม่อยู่ในคลื่นของพุทธมนต์ ไม่อยู่ในศาสตร์หลวงปู่ ไม่อยู่ในบุญ ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดมา อดีตเมื่อชาติที่แล้วเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เลย ปัจจุบันไปข้างหน้าเรื่อยๆ ทำงานมั่งคิดไปโน่นนี่นั่นไม่คิดหยุด ไม่ได้ไหว้พระสวดมนต์ไม่ได้ถึงกรรมฐาน มันย้อนไม่ได้หรอก โน่นป่วยโน่นน่ะเริ่มมาฝึกละ มันก็ยากแล้ว มันต้องปรับคลื่นตัวเองเพื่อเอาตัวเองให้รอดแล้วตอนเนี้ย มันไม่ยอมไปดู <laughs> อดีตว่าจะนอกจากจะฝันเห็น ว่าตัวเองเคยทำอะไรกัน เพราะฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดในศาสตร์หลวงพ่อนั่นนะ ท่านบอกว่าไหนๆก็เกิดแล้วเนี่ย มันต้องใหญ่ท่านบอก ต้องเกิดเป็นใหญ่ พอใหญ่แล้วเนี่ย มันก็ไม่ใหญ่ตลอด มันใหญ่ชาติเดียวบางคนใหญ่เนี่ยมันชาตินะโดนเขาสอยก่อนนะ <laughs> เพราะไม่มีพวกไงเข้าใจไหม ถ้าเราตามโพธิสัตว์ทุกองค์เนี่ยโพธิสัตว์เกิดเล็กไม่มีนะจ๊ะ เพราะผู้ที่ปรารถนาใหญ่เนี่ย คิดเล็กไม่เป็น คิดเล็กๆน้อยจุกจุกจิกจิกคิดไม่ออก คิดใหญ่ๆนะ ประมาณนั้นแหละ ถ้าท่านเป็นใหญ่เนี่ย ท่านไปแล้วเราไม่เป็นใหญ่ต่อคงไม่ใช่ เพราะเราอธิษฐานช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดท่านทำคนเดียวไม่ได้เราก็เกิดคนเดียวไม่ได้ เพราะนั้นท่านสอนในทางแนวทางของการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าไม่เกิดได้ยิ่งดี หลวงพ่อท่านสอนหลวงตานะฮะ พอหลวงพ่อท่านสอนหลวงตาเพื่อ <coughs> ถ้าเองมีเวลา เองไปหลอกมนุษย์หรือสัตว์ต่อไป ต่อไปไง อย่าเหมือนหลอกมันเนี่ย หลอกไม่สวดมนต์ใช่ไหมล่ะ สวดแล้วดีเนี่ย ชีวิตก็ดีนะ มีแล้วก็เอาไปไม่ได้ เวลาตายก็เอาไปไม่ได้ ไม่มีอะไรไปได้เลยสักอย่าง เอาไปได้แต่ความรู้สึกคือกรรมนะเนี่ย ต่อจะใหญ่ขนาดไหน อยากดีมีจนยังไงชีวิตเท่ากันนะ ไม่ต้องไป นั่นเขาหรอก เหมือนเราเลย ชีวิตเหมือนเราเลย มันจะสวยมันจะรวยมันยังไงกันเหมือนเราคือมึงตายแน่นอน แล้วฉันก็จะตายเหมือนกันเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกัน เพราะนั้น ถ้าจะเกิด กำหนดการเวียนว่ายตายเกิด ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับภพชาตินะมันก็ต้องฝึกไง ฝึกควบคุม จิต ควบคุมตัวเองจิตคือตัวเราเนี่ย ควบคุมไม่ให้มันอยู่ในคลื่นที่ไม่ดี ให้มันอยู่ในคลื่นที่ดี คลื่นที่ดีก็คือคลื่นของจักรพรรดิคลื่นของพรหมวิหาร คลื่นของโพธิสัตว์ ไม่คำคลื่นพุทธะนะจ๊ะ พุทธะหรือพระอรหันต์นะ ท่านทิ้งมนุษย์ทุกคนไปแล้วนะ ท่านเป็นปัจจุบันกรรมแล้วนะ ต้องโพธิสัตว์เท่านั้นนะ